รถไผสิไปไสน่ะยาย สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนทุกท่านพี่น้องจ้า มาแวะหายายพี่น้อง ขึ้นมาแต่หาอีสี แวะหายายเฒ่าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง เมื่อกลับเมือสิไปแวะเจ้ตวนอีก กลับเมือสิไปแวะเจ้ตวน มาเล่นนำ ฮะ เอาขนมมาฝากยาย กุ๊ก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  ซ่านเจ้าคืออ่อนแท้
สวัสดีค่ะ ขอบอกขอบใจหลายเด้อ
เอาขนมมาฝาก
ให้ร่ำให้รวยเด้อ สาธุ
สาธุ จะแม่นอยากอยู่ดีมีแฮง จะแม่นอยากร่ำอยากรวยยายเอ้ย
เออ จะว่าให้แล้วผู้เป็นเป็น
มาผู้เดียวมื้อนี้ อีตวนบ่ได้มานำ
เออ
เจ้าก็เอิ้นมันอีตวนบ่ หรือเอิ้นแม่อีเอิ้น
เอิ้นแม่อีเอิ้น
เออ <laughs> กายมาน่ะ ยังเห็นงัวมันผูกอยู่ หรือมันตื่นแล้วบ่ หรือจั่งใด หามาแต่หายายแปร
โดย
ไปกินแกงหน่อไม้ละพิษ
กินแกงหน่อไม้มื้อชื่อนี่นะ แล้วห่อข้าวแล้วกินเบิ่ง แกงหน่อไม้แน่ ตำบักหุ่งแน่ แม่
โอ้
คือแบบว่าเจ็บท้อง ตาก็หุบเข้าเอา
มีแต่แนวพิษๆ
ว่ะ เออ กูบ่ได้ไปทางใดดอก ตาหุบก็อย่ามันว่ะ เออ มีแต่นอน จะว่า โอ้ย จะว่า เมื่อคืนนี้ก็โทรมา เป็นได้ไง โอ้ย เกือบตายว่ะ เขาว่าคือบ่โทรบอกพักเบิ่งว่ะ เป็น
เอาได้ ขนมเอื้อยทางไต้หวันซื้อให้หั้นแหละ เพิ่นซื้อมาให้เฮาใส่ห่อข้าว เฮาละแบ่งมาให้เจ้านำ
เออ
เฮ็ดห่อข้าวอยู่บ่ของใดนี่นะ
เฮ็ดก็เฮ็ดนำลูกนำหลานพู้นแหล้ว
โอ้
พอได้ บ่ได้ย่อห่อข้าวอะไร เขาก็ลงไป พอได้ใส่บาตร จะว่า เอ้ย ว่ะ เขาน่ะผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็เลี้ยวหาเลยเนาะ พวกเลี้ยวหาคนโชว์เฮ้ย บัดเขาเลิกมาเบิดแล้วคือฉันนะ เขาว่าเลี้ยวหาเขาบ่เห็น บ่เห็นดอก เอามาน้อย มันก็จอดอยู่
<laughs> ลงใส่บาตรบ่
ลงใส่บาตร
เออ
ลงใส่บาตรก็บ่อยากแล้วนะ พาฮอดแล้วก็นอน มันเลยเนาะ แต่ว่าเจ็บท้องอีกเมื่อคืนนี่ คิดว่าสิไปซักยาแล้ว
เมื่อยบ่ยาย เจ้าก็เมื่อยบ่
เมื่อย
FC เพิ่นว่า โอ้ย คือบ่ไปอิหยังเกาะขอนแก่นอิหยังเกาะ โอ้ย มันไปไสบ่ได้ดอกพี่น้อง เงินบ่มีก็แม่น อีกอย่างก็เงินบ่มี คันสิผ่าก็ยายว่าบ่ผ่า หมอว่าถ้าผ่าน่ะตาบอด
แล้วมันตาบอด
แล้วสมมุติมีเงินผ่าก็บ่ผ่า สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากซอยเนาะ มันผ่าบ่ได้คันผ่าตาบอด
โดย
ยายน่ะสิยอมเจ็บ ยายบ่ผ่า
บ่ผ่า แล้วก็ข้อนี่ก็ลูกหลานอาหักจะเอาหวานมาให้แล้วต้มกินเบิ่งพุ่นเลย
เออ คออัน คอเอิมนะยาย
เออ เขาว่ามันดีแล้วก็กิน
มันเป็นไข่ๆ พี่น้อง คอลาวน่ะเนาะ
มันเป็นขี้ไข่ๆ
ตะกี้น่ะบ่ได้ไข้บ่ยาย
ก็ไข้อยู่ ไข้น้อย
เดินๆ มาเยี่ยมยามยายทีหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ เฮือนยายแปรนี่แหละ ยายแปรก็สิไปขุดจิหล่อขาย
เออ
โตละบาท
เออ โตละบาท
นึ่งข้าวแล้วยาย
เออ นึ่งแล้วล่ะ ฝากจักพัน
โอ้ย ไผยังสิจ่มนำเจ้าอยู่บ่ ยังสิผากจังหอกจังหันอยู่
กะเขาก็บ่ได้จ่ม เขา
หากอยากเฮ็ดเอง
แล้วอยากเฮ็ดเอง
โอ้ย ยาย ยาย โดย โดย
เขาน่ะคิดว่า โอ้ย ว่ากูก็เฮ็ดไปแล้ว ว่าพอได้บุญได้ศีล
เออ พวมยังมีแฮง พวมยังเฮ็ดได้เนาะ
เออ พวมเฮาเฮ็ดได้ เออ เฮาก็ว่าแล้ว ลูกหลานเราก็บ่ให้เฮ็ด เขาว่าบ่
ลูกหลานบ่ให้เฮ็ด ผากจังหันลงวัดพี่น้อง ผากติบข้าวแนวกิน
ผากเอา แล้วก็แนวครบแนวกินเฮาได้ แล้วก็มื้อเช้านี่ก็ซื้อไข่มาไว้ แล้วก็ต้มไข่ให้เขา เออ เขาว่าแนวครบแนวกินก็บ่มี บ่มี แต่เฮ็ดตามบ่มี
เออ
เขาเคยลง เขาเคยเฮ็ด เขาก็คิดใส่พ่อใส่แม่เฮาแล้วเฮาเฮ็ด
ย้อนบ่เฮ็ดผัดคะนิ่งนำอยู่เนาะ คิดนำอยู่เนาะ โอ้ย
คิดแล้ว แล้วเฮ็ด จะว่าลุกบ่ได้ เฮาต้องเช้าเฮ็ดน่ะนะ
อ่ะ ฝนก็มาละบาดนี้ เอ้า ลงไป
ว่า โอ้ย ว่า เขาจะว่าบ่เฮ็ด บ่เฮ็ด เออ
ชาวบ้านก็บอกว่าบ่ให้เฮ็ดเนาะ ลูกหลานน่ะ
เออ ลูกหลานเฮ็ดได้ เขาก็บ่ได้ให้เฮ็ด
เฮ็ดได้แล้วก็เฮ็ดบ่ยาย
เฮ็ดได้แล้วก็เฮ็ด ลุกมาได้แล้วก็เฮ็ด ก็ลุกมาได้แล้วก็ เออ
มีหมอลำเฮียงข้างอีกเนาะ
เออ จะว่าคันเขานอนได้ คนอื่นดุ เพิ่นก็ว่าแกออกมานอนแล้วนี่ จะเริ่มเพิ่นได้มาแล้วเอิ้นหา
เออ เขาก็เอิ้นหาเลยเฮ้ย เว้า อยู่ผู้เดียว
ก็เอิ้นหาแล้วเบิ่งว่าสิมานอนแปลนๆ ว่ะ
<laughs>
เออ ใครได้ก็เลยเห็นว่ะ โอ้ย เฮาเดียวว่ะ แล้วก็เจ็บคือเป็นแท้ลูกหลานแล้วก็ เขาบ่ให้เฮ็ด เขาก็เขาสิเอามาส่งให้กินบ่ ว่าบ่ส่งก็อย่า
นอกจากว่าเฮ็ดบ่ได้จังสิบอก
เออ
จังบอกเขา
เฮ็ดบ่ได้แล้วบอกเขา พระเจ้าพระยาจอกๆ แจ๊กๆ ตามตาราง เขาเฮ็ด
ลูกหลานไทยกลางบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่อยากกินก็ว่า
ส่ง ถ่ายคลิปส่งข่าวไปให้ลูกชายก็มีใส่หม้อย
จิตสบาย
จักมันตายมันยังสิว่าแนวนี้ซะ
เออ จักตายจักยัง
จักมันเบิ่งโทรศัพท์หรือบ่
โอ้ย บัดยามกลางคืนมาน่ะ ขึ้นไปขึ้นมาน่ะ ค่อยได้ จักเทื่อ คันคิดแล้วนะ คันบ่คิดแล้ว เออ ว่ะ วันนี้กูอยู่ผู้เดียว กูก็ไปแล้วว่ะ
คิดค้อยแล้วบ่ คิดไปเบิดแล้วเนาะยาย
เออ คิดไปเบิดแล้ว
คันคิดไปคิดมาก็ เออ อยู่ไป
อยู่ไป กินไป อยากก็กิน บ่อยากก็อย่า จะว่าวันหนึ่งขึ้นจะกินบักเขียบ ลงไปหาปีนเอาบักเขียบมาบ่มไว้ มาใส่ต้มไว้
มีต้นมะเขียบบ่
เออ
เฮือนยายละสูงเนาะ
เออ
หากัน
แผ่นว่าก็ตัวนี้ก็บ่เย็บว่า
อันนี้นะ อ้าว เฮาเหยียบแผ่นนี่ แผ่นตัวลุ่มนี่ยังอ่อนเนียดๆ นี่
เออ มัน อันนี้
ก็บ่อยากดีปานใดพี่น้องเอ้ย บ่อยากดีปานใด ซานละก็คืออยากดอกเนาะยายเนาะ
เขาเอาออก เขาบอกให้เขาเอาออกให้สองแผ่นเขาใส่ ตะกี้ โอ้ย เอามาล่ามาโล
<laughs>
ตายแล้ว
อันนั้นยังว่าอยากดอกๆ เฮาเหยียบมันอ่อนเนียดโลดตอนเฮาขึ้นมานะพี่น้อง มันอยากดอกๆ มันถืก ของมันถืกน้ำเนาะ บ่มีแนวมุง ขนาดซานเฮาหั่นน่ะ มุงมันยังดอก สิกินข้าวกับหยังมื้อนี้
บ่มีแนวกิน
โอ้ย บ่มีแนวกินว่าซั่น เฮาก็มาแต่เช้าๆ พุ้น บ่ทันกินข้าวดอก ค้างหม้อข้าวให้ลูก แล้วก็แล่นมาถ่ายคลิปนำยายแปร
แต่ว่า ว่าถ้าจะสิกินกับนี่แหละ
อ๋อ สิกินกับขนมนี่
กินกับขนม
คันมา คันเฮาได้มา เฮาสิมาแว่นำเล่นนำเรื่อยๆ อยู่ดอกยาย
ว่าแต่คันกบกับลูกหลานขึ้นมาให้กับกินเบิดแล้ว แล้วก็กินกับอันนี้แหละ เบิดแล้วก็หุงข้าวกินแล้วก็เอาอันนั้นใส่ปุกกี้ใส่ โอ้ยโอ้ย แล้วก็ทดกิน
ข้าวหุงใส่แม็กกี้
กะทิแซ่บ
ๆ ก็แซ่บมันเลย
เอากระเบิดกับกล่องหนึ่ง
แม็กกี้น่ะ
เออ กล่องน้อย ก็ลูกหลานแหละแต่งให้ กินกะหุงแล้วเขาว่าเอาอันนี้ไปใส่มันจะแซ่บ มันไข่กับน้ำปลา เขาว่า
แม่น ไข่กับน้ำปลา
เอามาใส่ เออ ไข่อยู่ว่าคันน้ำปลามันเค็ม จะว่าน้ำปลาก็ซื้อมาไว้ เขาบ่ได้กินปลาแดกนะ
ขวดน้ำปลา เออ เออ แม่นเนาะ กินปลาแดกบ่ได้
เออ เขาไปกินแต่น้ำปลา ใส่หลายมันก็เค็มเนาะ มันก็สิแซ่บใช่ไหม เขาบ่ได้กินปลาแดก กินแต่น้ำปลากับแป้งนัว
เฮาถามยายแปรว่าเพิ่นมาผูกงัวนะไสบุ เห็นยายอ้อยบ่ เห็นอยู่เพิ่นว่า
เออ บ่ไปทางใดดอก
เพิ่นขึ้นมาผูกงัว
กระเทศกระต่ายไก่เช็คแล้วก็เฮ็ดอยู่โลด
โอ้ คันแม่น คันบ่อยู่น่ะแม่นเงิกเนาะ
เออ
เออ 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 เออ
คันไก่เช็คนั่นแหละ เออ อยู่ แต่ว่ากลางคืนก็เขาว่า คันลงนอนใต้ คันเขาเรียกว่าบ่เห็นคันใดแล้วเขาว่าลงนอนใต้ คันไก่เช็คนี่ เออ อยู่เฮือน
เออ เพราะว่าลางมื้อก็ลงนอนอยู่ใต้
เออ คันมันเป็นแฮง ก็ลงนอนอยู่ใต้ โอ้ เขาขึ้นมาเอา
เออ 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 เออ
เอา บ่ได้ชูยากดอกเฮาน่ะ ลูกหลานน่ะ คือมาแก่เอา
เออ โอ้ย ลูกหลานก็จะแม่นดีเนาะ สาธุบุญ
ย่างไปแล้วมันก็เมื่อยเนาะ
<coughs>
สองเทื่อเฮาลงไปหาดขา โอ้ย เฮาก็คิดอยากกินเผือแล้วเนาะ เฮาก็ไปนะ บัดขาขึ้นมาแล้วบ่ฮอด
โอ้ย
ไปได้เลยกำแพงวัดให้ได้แจวัด
เออ
เขาว่าเฮ็ดหยังเมื่อย
เผอก็กินได้บ่
ได้
แล้วมาเทื่อหน้า คันเฮาได้มาสิซื้อมาให้เด้อ เส้นเผอบ่หรือเส้นมาม่ากินน่ะ
เส้นเผอ เออ เส้นข้าวเปียก
โอ้
ข้าวกิน
เออ เออ <laughs> เน่ามึงด้วยพี่น้อง ให้เงินมันไปซื้อบัตร ขึ้นมาเล่นนำยายเฮ้ย ให้เงินมันไปซื้อบัตร อีตายเน่ามึง
สิไปเลิกอัน
มันก็ย่าง ให้เงินมันไปซื้อบัตรโทรหาผัวมัน มันหนบใกล้ๆแน่ พอดีพี่น้องอยู่หลุม <laughs> สมน้ำหน้ากูบ่ถ่าหัวเพิ่นน่ะ เพิ่นย่างขึ้นมา <coughs> บ่โทรมันสิติดบ่เด้ กูย้านโทรศัพท์ก็ตาย รถก็ตายอยู่
มาอยู่นำบ้านแม่มันแล้ว
เอ้า
ไปไส
มันไปบ่จักทางมา
เราไปจักทางมา ปล่อย 3-4 มื้อ
ปล่อย ปล่อย
ไปมื้อใด
ไปมันเข้าบ้าน
ไปแต่บ้านยังบ่มา พ่อเฒ่าก็ปล่อยด่าอยู่
เอ้า
เมียก็ทั้งปล่อย
แม่บ่ย่างลงพุ้นนะ เดี๋ยวมันไปบ่ พ่อเฒ่ามันขี่รถลูกเคยมาย่าง
เอารถมันเพ
รถบ่เพจังได๋ ห้องกาแฟบ่คืน ห้องบ่อยบ่เจ็บรถ
รถน่ะเอาไปเฮ็ดหัว หลบทั้งล้มทั้งหัว
มันเมา
และเอารถพ่อเฒ่าไปบัดนี้นะ เออ มึงสิไปซื้อร้านใดบัดนี้
ร้านสกอง
เดี๋ยวจังลงพร้อมกู เดี๋ยวมึงย่างขึ้นมา มึงบ่ย่างขึ้นมา มึงก็บินขึ้นมาก็แล้วแต่
เดี๋ยว มึง <laughs> จักจีกนี่นะ
มึงสิควงเลยสิ เขียนหัวกูขาดใช่ไหมจีก
จีกไว้
เอ้า จีกให้เราซื้อใหม่เด้
กูซื้อแล้ว กูหากบ่ใส่ ตัวมันใส่บ่ม่วน
เป็นหยังคือบ่ม่วน
หัว 30 พัน มันใส่บ่ม่วน ใส่มันบ่ปิดหน้าคือตัวนี้ ตัวนี้นะคัก ซื้ออยู่บ้านห้วยม่วงตัวนี้ 50 พัน
30,000
โตซื้อใหม่น่ะ 30,000
ซื้ออยู่ไส
ก็แบบเดียวกันนี่ แต่ว่ามันอ่อนกว่าโตนี้
ซื้ออยู่ไส
อีกเบิ่ง
นี่
คือบ่
คือหั่นแหละ มันฮัด
มันฮัดนี่
โตนั้นเด้ซะ
จนขึ้น เออ โตนั้นบ่คือแบบนี้
มันบ่ฮัด
อ่อนๆ เออ บ่ฮัด
อันนี้มันฮัด ของเฮาก็ฮัดคือกัน
ซักก็ยังเหม็นอยู่
มันบ่ได้ของเหื่อเฮา
แต่ซักวานซืน
ฮัด
ยายสิกินข้าวกับขนม บ่มีแนวกินว่าซั่น
กินข้าวกับขนม
ของเฮานะฮัด
มาเล่นมาหัว ยายน่ะนอนอยู่ในเฮือนบ่ คันแม่นว่าฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงนอนอยู่นอกก็เย็นแน่เนาะ อยู่ในเฮือนนะ เฮาว่ามันสิฮ้อน เฮาว่า เพราะว่ามุงสังกะสี
เปิดพัดลม แต่ว่าคันยามแลงมันก็นอนนอก อันนี้คันนอนนอก
นั่นเด้ หมวกลาวก็มีนะสิ
ขาเพิ่นลางเทื่อก็บ่อยู่ เดี๋ยวไป เอา
เดี๋ยวบอกของกันบ่ฮัดของกัน โตนั้น
บ่ฮัด ได้ใส่เทื่อสองเทื่อนะ ไปเมือสิ ไปยาย เฮาเมือเด้อ มื้อหน้าสิมาเล่นนำอีก มาแวะเล่นนำ เยี่ยมยามถามข่าว ได้แนวกินกะสิเอามาแบ่งให้ คันได้ก็ได้ ไป ไปลง เอ้า ไผตาย ไผเป็นหยัง
โบ้บุญบ้านน้องห้อยปัง
แจกข้าว
แจกข้าวบักอันนั้นเด้
อ๋อ
แจกข้าวบัก
เออ หากะแจกบ่
แจกข้าวบักโมนี่
ไปลง ลง มึงบ่ได้ไปบ่
ไปจั่งใด๋ ของมึงบ่ได้ไป อะยังไป
<laughs> อีตายหนาว ไป มึงสิได้ไปอยู่ขุดจิหล่อน่ะ สีมึงอย่าเฮ็ดหญ้านี่เนาะ <laughs> ตกลงเฮือนลาวอีหลี มันสิเฮ็ดแนวใด
ตกก็ให้บ่าวพุดลาวมาเอา
เดี๋ยว ไปพี่น้อง เมือ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ กุญแจรถลาวอยู่นี่นะ ลืมเบิ่ง